สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเอง รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat เมนูของเราในวันนี้ก็คือเมนูผัดฉ่าสะโพกไก่ติดน่องค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ให้พลังงานกับร่างกายทั้งหมด 494 กิโลแคลอรี่ค่ะ แต่ร่างกายของแต่ละคนนะคะ ต้องการพลังงานที่แตกต่างกัน เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกันด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมหลักนะคะ ก็คือเนื้อสะโพกค่ะ ติดน่องนะคะ เราต้องการไขมันเล็กน้อยจากเนื้อไก่นะคะ ตามด้วยกระชายหั่นฝอยค่ะ พริกกระเทียมซึ่งตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบมะกรูดค่ะ อันนี้ต้นได้จากที่บ้านนะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ตกแต่งให้สวยงาม ตามด้วยพริกไทยที่เป็นพริกไทยสดนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำปลาค่ะ แล้วก็อิริทริทอลเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องปรุงและส่วนผสมของเราเนี่ย ก็มีไม่มากไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ส่วนขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ลำดับแรกเลย เราก็เอาเกลือค่ะ โรยไปที่ตัวไก่นะคะ ตัวไก่ติดน่องสะโพกเนี่ยแหละค่ะของเรานะคะ โรยไปทั่วนะ ระหว่างที่ตัวน่องกับตัวสะโพกเนี่ยนะคะ เราก็ปั้งเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาสุกง่าย แล้วเราก็นวดนวดนะคะ เอาเกลือนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็เอาไก่ของเราเนี่ยค่ะ ลงไปทอด เพราะว่าทอดนะคะเราจะทอดที่แห้งมากเลย ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยนะคะ ไม่บั้งไก่ไว้ก่อนเนี่ย มันจะสุกยากมากเลยนะคะ เมนูผัดฉ่าของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายๆใช่ไหมคะ ที่ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ เครื่องพวกนี้สามารถหาซื้อได้ตามตลาดชุดละ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ